ไอ้นี่ตาแกได้หยาว่ามันธรรมดาอุ้ยหยาหยา
โอ้นั่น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 โอ้ยยังว่ายังได้บ่อนหยาบหยาบมันสิเป็นจังไหนว่ามันเข้าอันดังเฮาบ่อุ้ยพุ่นพุ่นอุ้ยอุ้ยแหมันตึกบ่
ใบใหม่ไหล
แม่น
แต่แม่นบ่ใหม่
มันหมุนน้ำใบไม้ปลาน่ะเซลเซลอยู่พี่น้องป้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาได้ผลได้ผลได้ผลผลแมวสิเราคือกันน่ะเกี่ยวกันหลายเติบไปเด้พี่น้องไปปะเนี่ยได้ย้อนแหเฮา
หลายโอ้ ย
จ้าแม่น้องอิสานมันน้องน้อยจ้าว่าสิมาสอนหอยหวยพี่น้อง
สวัสดีจ้า อิหยังหยา
ยานี่ล่ะ <laughs> สิลงหวยบ่ได้
ที่ลงหวย
พูดน่ะ หวยเลิกคักแม่มันสิ
พ่อกันลงหวยพี่น้องพี่น้อง
ยาเอาวิธีใดจังเด้ปลาดังนี่คือสิคอยโยนลงไปเนาะ
เห็นปลา เนี่ย
ยาว่า
เนี่ยเนี่ย
ปลา
ปลา
ปลาบ่อนหลายหลายพี่น้อง
พี่น้องเฮา เฮาเฮาเฮามาสามคนอยู่แต่ว่าไอ้
แต่ว่าบ้าวปุยไปหาแห
ไป กลับขึ้นไปเอาแหตอนแรกเฮาว่าสิมาส่อนปลาซิวเนาะหยา
เออ มาเห็นแล้วปลาบ่อนหยาบหยาบอยู่พี่น้องเป็นตะมันค่ะ เฮ้ยเอาลงไปถาบ้าปุ๋ยเนาะ
ห่วยเด้อจ้ะ ห่วยห่วยห่วยบ้านเฮานี่ล่ะ
ห่วย ห่วยที่เฮามาหาเขียดนั่นล่ะจ้ะเขียดหลายๆล่ะไป
แม่นแม่นไป เฮาลงไปหยาเฮาเอา
เดี๋ยวยาหาวิธีลงกันมันสั้น
เฮา มันสั้นได้หยา
มันสั้นนั่นล่ะ
บ่ได้เด้
ยาหาวิธีลงกัน
เอาวิ่งเอาอันผาดังเฮาขึ้นมาเนี่ยล่ะหยาเฮาไปลงพุ่นบ่หยา
เอาผดังลงไปเด้ ฮะ
ต้องย่างพุ่นเฮาไปได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งกัน นี่
ไอ้นี่ตาแกได้หยาว่ามันธรรมดาอุ้ยหยาหยา
เอายาแม่
ยายข่อยบาด โอ้ย โอ้ยพี่น้อง ข่อยก็จับบ่ทัน โอ้ยอย่าต้องขึ้นมาอีกอยู่หั่นล่ะ
อันนั้นแม่ลงไปยานั่นนะ
โอ้ ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันก็สั้นกระดอกกระเดีย
โอ้ยอยากว่าสิคอค่อยๆมา
ตาแก่
ไปบ่ได้
ตาแก่ซะแม่นี่แหม่
เรื่องมาตาเจียยากับเป้า
โอ้ยโอ้ยข่อยไปหาหม่องลงใหม่แล้วนี่ข่อยบ่ลงทางนี้แต่แต่
ขอปัว
โอ้ยเนาะ
ยากะกาว่าสิคอยปีนมาลงมาเนาะ ลงมาเหมือน
โอ้ย โอ้ยอย่าใส่บาปเถอะเด้อกระทั่งแต่ตะเลียตัวนั่งแต่อยู่หัวละพี่น้องเอา แม่สิไปหาหม่องลงกัน โอ้ยมันสั้นกระดอกกระเดียแหม
คนไหน
เอาดันไว้หยาดันไว้มันสิแล่นขึ้นไปพุ่นก่อน มันเป็นคุ้นๆอยู่ไหมหยา นั่นเป็นไผ่จวดๆอยู่
ทำภูเขาหน่อยนะพี่น้อง กาว่าสิคอยลงมาหาเสียกว่าได้
โอเค
ตอนนั้นมีเสียกก็สิใกล้เดี๋ยวล่ะมันเอาลงมาก่อน
บอกก็ ก็จับบ่ทันแล้ว
จะหา
มันหูยังนี่ยาย
นักเดียว
ไป
ทำภูเขาหน่อยพุ่นละคู่หวย
หูยัง พูดแม่พี่น้อง
บ่ได้มาโดน
ว่ามันธรรมดาเด้
โทษ เออ
ต่อยลอยลงหนีควายแห่งว่าตาแก่ตาแก่ตัว
ย่านคาบมันโกกัน
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับไปเอาแหมาอยู่นี่ กินปลา
ว่าปุ๋ยลงหมองนี้ดิว่าปุ๋ย
ปลาบ่อนบก
เออนั่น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 
โอ้ย
โอ้ยยังมาตัว
ถ้ากันเงินหมดทุกคนยังเสีย
มื้อนี้
มันใบเลย
ไปเมือนน้ำมั้ง
แม่มาสินกับมือตกน้ำพี่น้อง
ว่าสิลงไปอย่างยังลง
ว่าปุ๋ย
เขาเขาสอนทางสีก่อนบ่
ขนาดลงมาหอดแล้วที่นี่เอ้ยยังมาตกอีกอยู่
ว่าเงินอยู่
พี่น้อง
มันกักไว้
โอ้โอ้มันสั้น
เอาแหเอา
นั่นมันสั้นเอ้า ส่วนไปทางใด เอ้า
เดี๋ยวมันบ่อนบ่แบบบ่แบบพี่น้อง
เฮ้ยบ่อนคักเนาะบ่าปุ๋ย
คือว่าวันทั้งหมด
นี่แหมลองเบิ่งก่อนเปียงบ่าปุ๋ย บ้านแหก่อนติ
สอนใส่
สอนเฮือบ้านแห
พี่เขาว่ามันสิลงสอนพี่เขาว่าลงเด้ ลึก
นี่บ่าปุ๋ยย่างน้ำเบิ่งพี่น้อง
จะได้กินเนาะ
<laughs> จับอันนั้นไปพุ่นเด้อนี่ผู้หนึ่งจับอยู่ทางเทิง
แต่ซ้ำนี่ล่ะ
<laughs> ผู้หนึ่งจับอยู่ทางหลัง
เอาเด้ลงไปฝุ่นมึงกันน่ะ
บ่เคยมาเนาะ นั่นเป็นบวก
นั่นมันเลิก
ย่างไปอีก
ยังไป
ซ้ำนี่ล่ะ
ย่างไปอีก
หนาว
<laughs> เดี๋ยวนี่ไปน้ำ เดี๋ยวไม่สาวไปน้ำ
เด้ไปเด้ไปอีกพลักไปเรื่อยๆเออ
ไปเรื่อยๆจนว่าสุดพุ่นนะ สิได้หูตัวเนาะ
จะได้กินเนาะ
<laughs> แต่ได้กินบ่พี่น้อง <laughs> ให้ผู้
ไปจะว่ามันสุดพะนะ
คอยไปคอยไป
ซักหน้าซักขางซักหลังเบิ้ง
ซักซักไปสุดทาง
มันก็หนาว
บ่เลิกปานใดพี่น้องว่าปุ๋ยพิสูจน์ให้แล้ว
เปียกมาพร้อม
<laughs> เปียกพร้อมเอาแหดันเข้าไปแหดันไว้ให้เตียปลาใหญ่มันโดดตัวนี้
เอาแหมาปะเนียนเขาบ่วานแหหลดเนาะ
ย่ามเฮา เอา
อ๋อมันนั่นใบนั่นหลาย
บ่
ติ
ใบไม้ติ
ใบกระถินนะลุง
โอ้อันนี้ละดันดันให้เตียปลาใหญ่มาเฮาก็สิได้
ยังไงก็ต้องเดี๋ยววัน เอ
เวลาสอนเราปลาใหญ่มันสิอันโดด
อย่ามนั้นเฮาหาเอาแล้ว
เมียน
เอา
เอา
ไป
ดันไว้ดันไว้ <laughs> มีผู้ยังให้พี่น้อง <laughs> มีผู้ยังให้พร้อม
ไปบอกผู้รุ่น
มีใหม่บ่ล่ะทางนั้น
ไปบอกผู้รุ่นมามา อาจารย์เฮาบ่
<laughs> เออเฮาก็ต้องคอยเป็นคอยไปละเฮามาซ้ำนี่
จะซ้ำย้อนไม้นั่นมันเนี่ยไม้น้อยๆนะ
ไป เป็นน้ำกันพี่น้อง ยังได้บ่อนหยาบหยาบมันสิเป็นจังไหน เอ้า
มันได้
ปลาใหม่บ่ อ่า ห่วยที่เฮามาหาเฉียดดีๆละเด้อจ้ะ
ว่า คนอย่างยากอยู่
บ่อนหยาบหยาบอยู่
พอไปอะไรก็ขาดมัน
นั่นนั่นอีหยัง
ฮะ
มันหยังคือ
อิหยังล่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะ
ว้าวปลาเด้นี่
เนี่ย
ปลาเด้นี่
หางเต็มอยู่
มันอาจสิปลาใหญ่นี่โอ้ปลาซิวหลายอยู่ ปลาซิวหลายอยู่โอ้พุ่นพุ่นมาอุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
มันฟังหยังไงตุ้ย
พุ่นปลาเด้นั่นปลาเด้นั่น
เขางุ้มเอาเลยสิพอดีปลาเข็งบ่
นี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะปลาเด้นั่น ปลาเด้นั่น
ไม่หยัง
เอาข้าไม่เข้าป้องนั่น
นั่นแม่ปลา
ไม่เพิ่นนั่นกันเอาอันปลา
ปลาหมอนต้นต้นนั่น
ปลาหมอง
เออนั่นปลาปลา
นี่พุ่นน่ะ
ปลา
ดึงออก
มีแต่ปลาเด้นี่
ยังอยู่มันบ่
น้องแน่พี่น้องบ่อนอยู่มั้นั่น
ยกขาม
มีแต่ปลา แต่ว่ามันเข้าอันดังเฮาบ่
วนวนวนไปหยัง
อู้ยพุ่นพุ่นอุ้ยอุ้ยเอาแหมาตึกบ่ หือสิทันมันบ่ล่ะ
ลงมาเลย
รัดมันก็น่ะรัดมันก็น่ะ รัดมันก็น่ะ
ขึ้นไปขึ้นขึ้นมาฟังนี่ไหม
โอ้ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ทันมันบ่
โอ้โห
ทันมันบ่
อืมอืม
นี่ ทันหยังบ่
บ่หัวหยัง
เอาปลาขึ้นหลายเถอะ
บ่มีหยัง
มันเฮาบ่ทันมัน
ไปหยัง
ไปซิ่ว
ถือบ่
คิว
เห็นมันกันน่ะ
บ่ไหลไปเลยมันบ่ทันเนาะนี่
เด้ โอ้ยบ่ทัน
มันหมุน
มันต้มหลาย
แล้วมันก็ตัวใหญ่อยู่
อืม เก็บเอาเก็บเอา
น่าจะเป็นหมก
มันก็มีปลากระเดิดเด่นนะ
อืม
นั่นตัวใหญ่กินมัน
ปลาเงี้ยกินตรงนี้ปลาเงี้ยมันคายออก
แม่น แม่น นี่จังได๋ยังสิทันปลาใหญ่เนาะ
ตึกเอาแล้ว
หมุนต้ม ตึกเอา ตึกแล้วงุ้ม
ตึกเอาแล้วก็งม
ตึกแล้วก็งุ้ม
เออ
น้องเอ้ยปลาบ่อนแก้วแก้วอยู่ แต่ว่าด่างเฮามันบ่เข้า น่าสิต้องได้ตึกเอา
ในปลาซิ่วมันแลนไปเรื่อยๆ
หึ มีหยังบ่
เขาว่า
เอาบ่
เขาเนี่ย
เอา เอาก็เจ็บเอา
เก็บเอาสักกันพุ่นมันแล่นขวมไปพุ่นมันไปนั่งไกลๆอยู่พุ่น
เอาถือกอยู่พี่น้องถือกอยู่ เอาเดี๋ยว เจ็บเอาเจ็บเอา ปลามัน
มันใบใหม่ไหล
มัน แมน
แต่มันบ่ใหม่
มันหมุนน้ำใบไม้ปลาน่ะเซลเซลอยู่
ปลาซิว
อืม ปลาซิวปลาตัวใหญ่ก็มี
นั่นตัวหนึ่ง
ปลาซิวพี่น้อง ปลาตัวใหญ่มันก็หมุนฉีตมฉีตมมันเลิก
เดี๋ยวเฮาจังสิไป
อืม
ที่จริงเฮาก็
ไปให้มันสุดๆแล้วเราจังกลับไปตึกแห
พูดปลาไปแล้วไปรับได้ทำพูดไหม
โอ้โอ้โอ้ปลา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 
รับอยู่กับที่ต้องต้องตัวรับ
ปลาปลาปลา
ไปรับไปไล่จานไว้
ปลาปลาปลา พี่น้องมันไปแล้วไปแล้ว
เอาแห้งๆ
จัดไป
จานไว้
จัดไปจัดไป เอา มันเลยตัว
เห็นไหมมันออกมาแล้วสิ
ยังมาเฮามันเลย
จับมันไว้สิ โอ้ได้อยู่
ได้ปะได้ปลาซิวติ
ได้แน่อยู่
เอา
จานไว้บ่อยู่เว้ย
นั่นละ จัดบ่ทัน โอ้โหมันสิเลยไปพุ่นน่ะ เก็บก่อน โอ้ หลายอยู่
เอาน้ำใส่ยังน้อยไหมทาง
น้ำใส่ติ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันแห้ง
ยังว่าตายติ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
พุ่นหลายอยู่เด้พี่น้อง
อืมไหลอยู่บัดนี้
ปลาซิวพุ่น
มันว่าอะไรมันขึ้นมาเรื่อยๆ
เมียนขันเฮากวนมันหาขึ้นมันทันได้ขึ้นซื่อๆเด้นี่
แม่นอยู่
เฮากวนพุ่นละเฮาตึกแหก่อน
เบือ
ตึกแล้วก็งุ้ม
ให้มันสมกับอันกิ่งลงแน่ติ
ปลา <laughs> ผมกับว่าสิลงได้
ตาแกได้ยาปฏิเบิดบ่ตะเว้าแหม่จะได้เป็น
ลงแล้ว
ผู้พวกผู้พวกพวกลงเศร้าอันตาแกอยู่ไหวหอด
น้ำ น้ำหยอดน้อยๆครับ
หอดน้ำไว้เลย
เออน้ำหยอด ไปวันนี้เขาไปขึ้นบังปลาดังเขาผุนละเตียปลาใหญ่มันโดดเส้นแหเขา เตียปลาใหญ่โดดใส่แห ไป
ปลาหลายอยู่เด้
อืมมันกำลังขึ้น
โอ้โหทั้งหมดหุ่นไล่เอาตีนไล่เอา
ฮะ กำลังขึ้นกำลังขึ้นแต่ว่ามันสิโดดใส่แหเขาบ่พูนไปน้ำแหเขาหรอพุ่นพุ่น
โอ้โห
ปลาซิวมันโดดข้ามแหเขาไปแล้ว
โดดขามแหไปแล้ว
เออ ปลาซิวโดดข้ามแหเขาส่วนตัวนี้โอ้ยระวังระวังพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะปลาซิวอ่ะปลา ข้ามแหเขาไปหมดแล้ว เอา เบิ่งนำกันบัดนี้
แหกี่ดอก
เออ
ว่าได้เก็บอยู่ดอกพี่น้อง
เก็บหอดใบกระถินนรกหมดแล้ว
<laughs> ปลาใหญ่หมุนน้ำอันนั่นหมุนน้ำใบกระถินนรง
หันใจบ่ออก
นี่หมดได้
หลายทั้งตมมันหลาย
ตึงแหมัน
บ่อนแซวแซวอยู่แต่ว่า
อ๋อตัวใหญ่เพิ่นก็มากินคือกันเนาะ
แม่นเพิ่นอยู่
บ่ย่าง
เพิ่นก็มาหากินหาอยู่คือกัน
กุ้งก็มีเต้น กุ้งก็มี
เอาละเอา ตึกแหติบัดนี้
หมอสอนเราเบิ่งข้างนี้
ส่วนใหญ่เลิกติ
กันพี่น้อง แม่นหยัง
อืม
ว่าแตะมูท่าน
มา
ว่าแตะมูหมื่นเท่าล่ะ
ขอนี่เด้อ
อืม
ไป
หาว่าหาอยู่หากิน
เปลี่ยนกัน
ขอนี่ค่ะ
กระดานเข้าไปใส่ละ
ฮะ
กระดานเข้า
<laughs> ดังอยู่หั่นละ เสียวแหห่าว
ต้องกระดานเอาเงาเนาะคือเต็มเลย
แม่นกระดังใหญ่เฮาก่อนจังสิแม่น
เดี๋ยวจังมาไหม
อืมกระดังแหล่เฮา
กระดังแหล้วได้แท้แน่นอน แนวใดล่ะพี่น้อง คือ
แหลง
เป็นตาได้เนาะ โอ้ยมันเป็นตาได้แต่พี่น้องผาคืออยู่สูงสูงพุ่น
พ่องู
พ่องูพะนะนั่นละยาไปเองพะนะว่า
เราไปพ่องู
ปาดปลาซิวพุ่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาขึ้นมาขึ้นมาค่ะนะ
มาก่อน
วะจักตัว
สามตัว
โอ้ยสามตัวอีหลี
ย่านงูพี่น้อง น้ำเลิกไปพ่องู
เอาเอาเอา
นี่ น้ำมันเลิกพี่น้องอันนี้มันกินตึก เอาจะมืนมาทางนี้ จับต้น
แห
จับต้นนี้ไปก่อน อันนี้มันกินตึกห่าวก่อนเพราะว่าน้ำมันเลิก
ก็ที่บ้านนั่น ป้ากระเดือดนั่นบ่
กระเดิดก็ยังดีมายังกระได เด็กก้อย
แต่ทางใจคุยว่ามัน
ลองเบิ่ง
หมื่นดิ
ต้องหาวิธีเอาให้ได้เฮา
เมือนอยู่บางหันข่อยก็เมือนนี่ล่ะ
หมื่นตัวยาก็หมื่น สองสาม บึ๊บ หือห้าวไปนี่
เดี๋ยวลูกแม่ลูกหอดิน
ลงแหวท่านลงอยู่ให้ห่าวลง
รอลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ไปดู
เน้นแตกบ่เน้นได้เลย
แตกน้ำเก่า
ได้ได้ว่านบ่แม่นว่านได้ ปล่อยไป
มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง เพียงไรเฮา ลุ้นถึกให้ลุ้นแตก
รุ่นแตก แตกเลยเด้นี่เด้ได้ตัวนึงแล้วนี่
ไปไป
นั่นตัวหนึ่ง
กระถินนรก
เอาขึ้นมา
ปลดเลยจ้ะ
เดี๋ยวจังปลด ขึ้นมาก่อน มาก่อนขึ้นมาก่อน
ได้ตัวหนึ่งแล้วนะ
โอ้นั่นนั่นนั่นสองสอง สองตัวแล้ว ในงามไม่พร้อม <laughs> พี่น้อง อันได้สองอยู่ดอกเอา
โอ้ เยอะแยะ งามไหม
ใบกระถินนรกหลาย
โอ้ สามอยู่นั่นสามอยู่
สามตียา
สามแล้วอืม สามตัวอยู่
โอ้ เขาจะบ่ได้ก่อยอยู่ป่ะฮะ
อืมเฮ็ดให้มันได้พ่อก้อยตัวตัวสิลงมาได้ <laughs> มื่นลงจนไปแห้งพี่น้อง สูงไร
ให้ได้กินเด้อ
อืม
ให้ได้กินข้าวหนึ่งสี่ตัวอยู่ตัวนี่
หลายตัวอยู่
เออ
อืม ตัวใหญ่ได้ละบ้าปุ้ย ก็กระเดือดเท่า
ตัวใหญ่อยู่
อืมโอ้ยเพื่อนหาเพื่อนอ่ะ
นั่นน่ะ เฮ็ดติดลงน้ำได้อล่ะพี่โอ้นั่นน่ะ
ยังมันเหียเด้อ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ยข่อยหัง
<laughs> ตัวสิได้ไหม
เฮ้ย
อืม นี่ตัวหนึ่ง
เอากระเสีย
อืม
ปลดปลาง่ายอยู่แต่ว่าปลดอันนี้ตี
อืม กดยาใส่กัน หาพี่น้องวันนี้เอาแหสอน แม่นไงสิเป็นผู้จับจอม
เดี๋ยวข่อยไปถึงที่เตีย
<laughs> ไปออกก่อน เอาให้เสียให้ยาเขาไปป้องไดหนอ <laughs> เสียยาไปยุดใส่หนอนี่
ปล่อยบ่
ผู้จับจอม
ปล่อยเลยเจ้า
ไปเลยเห็นว่า
เนี่ย
ไปน้ำขางผู้สอนนี่แหละคัน พี่น้อง
โอเคข่อยไปจั่งใด
จับข้างล่างตึง
เอา
ฮะ
จับตึงๆพอนะ
ๆจับข้างล่างตึง
มันเลิกบ่
บ่บุย
บ่บ่เลิก
ไม่ยัง
มันเลิกแต่อยู่กลาง
แม่น
มันเลิกเลิกอยู่ทางน้ำยาเปีย
โอ้ยมันมึนเมินแหม
ไปมา บ่เลิกเลิกตั้งหมองกลาง มา ค่อยๆมา
ยับลงมาอีกมันยังบ่มืน
แม่นขอบขอบมันมืน
บ่ปลามันอยู่ขอบนะ
อืม
เอาขันไป
ไล่ไล่ไล่
เจ้าแม่ยางมาหาข่อย
โอ้
ไม่ยัง
มาตก เดี๋ยวแม่น้องไอ้สิไล่
โอ้ย
ไล่น้ำขางนี่ไปให้อุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
ปลามันเขาเทียมนี่บักไหน
แม่น
เฮ้ย
โอ้ไล่ออกมาเอาพุ่นพุ่นพุ่นบ้าพุ่นพุ่น
เฮ้ย
พุ่น
เออเจ้านั่นละเจ้ามาพี่
เอายาสิไปยังไง
เฮียจับตัวล่างแม่ของแล้ว
พี่น้องยาไปบ่ได้ยาย โอ้โอ้โอ้
ได้ย่าอ้อมไป
โอ้ยอ้อมไปยังไงเนาะลุยน้ำนี่ละพี่น้อง
เฮียไปเจ้า
เอาปลาปลาซิวปลาซิว พี่น้อง โอ้ยปลาปุ้ย เลิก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 
ขึ้นมาไป
ฮะ เลิกเลิกเลิกเป็นจังไดโอ้ปุ่นปุ่นมันเข่าอันนั้น
เนี่ยเลี้ยงไปเก่งตัว
มันเข่าอันนั้นตัวสวดสวดอยู่พุ่นโอ้โดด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 
อุ้ย ออกเลย
โดดโดดโดดว้าพุ่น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 
โอ้บักไหน
แย่มาแย่มา
พุ่น พุ่นอ่ะพี่น้อง ว้าย พุ่นอ่ะพุ่นเอาไล่ออกมาแม่มันสินพุ่นพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของ
เฮ้ยพุ่นพุ่นพี่น้อง หืม
ไปใส่ละ
นั่นนั่น
ไปแง่บ้างในกล
ฮะ เนี่ยโกนติ
วนบักไหลเลย
ที่เอาอะไรมันออกมา
มันแหลนลง
เดี๋ยว
ตำแหมย่าจับขึ้นนี้นะ
ย่าไปหาใหม่ติฮะ ย่าไปหาใหม่ติฮะ เอาอะไรมันออกมาเดี๋ยว มาบ่พี่น้องโกนเพียงโกนปลา
แง่ว่า
ไปใส่ทำมันเข่าบ่มันหลอดหลางไปแล้ว
ออกมาบ่
จักว่า
ยัก ขึ้นเบิ้งบ่เฮา
เอาหมอเดี๋ยวบ่อย่าเฝ้า ไปสิเนี่ยโกนอยู่
เอา
ย่าเอาใหม่นั่นข่อย
หาใหม่แง่โกนติเดี๋ยวย่าไปหาใหม่กัน
ในโกนเลยถ้าพี่น้องไปเบิ่งในโกน
เบิ้งพี่น้อง
นั่น
แง่โกนแง่โกนนั่นน่ะมันออกมาอยู่นั่นเด้มันติด
อะไรอยู่ในโกน
ของอยู่ของอยู่
แหเฮาอยู่ พุ่นพุ่น
หากินน้ำโกนเนี่ยนะพ่อ
เอานี่ละ
เดี๋ยว
แง่เพียมมัน ปาดมันเขา
พี่น้องเขามาเพิ่งบ่ ซ่องกวน
เขาทำไม่ติ
ก็ทำเห็นบ่พี่น้อง
ถ้าพี่น้องเขาเบิ่งเห็น แต่ว่าทางนี้เปียกหมดแล้ว
แต่ว่ากล้องอันน้ำเขานาพี่น้องเหรอเห็นบ่นั่น
ติเอาเห็น
เนี่ย
เห็นเห็นเออ
แม่ น้ำแม่อยู่นะ
เปียกหมดยาพี่แล้วก็เปียกหมดพี่น้องดอกเดี๋ยว พี่น้องเห็นบ่
เอาพี่น้อง
เอา
เห็นไหม
ไล่ออกมาไล่ออกมา เพิ่งพี่น้องไปโอ
โอ้หลายโอ้
ยโอ้ยโอ้ยปาดพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
พูดพูด เอาเอาขึ้นเอาขึ้น พูด
พูดอ่ะพูดอ่ะ
ออกดิ
โอ้ ได้ผลได้ผล
ไปพ้น
ได้ผล
เที่ย
ได้ผลแหวสอนได้ผลไป
ป้า
พี่น้องพูดอ่ะ
ได้ฮอนหมวก
ปาดได้ผล
อันนี้
ได้ผลได้ผลผลแมวที่เราคือกันอ่ะ
เที่ยแม่นว่าได้เป็นหอดปลาเข็ง
ปา ดพูดอ่ะพูดอ่ะ
พี่
ปาดได้ผลได้ผลเอามามาบัดนี้มา
คุณบัดนี้ตอนนี้คุณคุณคุณบอกหลายเลยคุณ
มามา
เดี๋ยวจังสันอีกเอาขึ้นไปปกกัน
เอา ไปไปไปส่วนรอบสองเอา
ข้างไรเหี้ยเขาพาถือกันนี่เหี้ย
จังที่ล่ะไปยี่รุ่นมามาเอาต้องสอน
นี่แต่บ่คือหมู่
บ่คือบ้านเพิ่นดอก
พี่น้อง
นี่สิล่ะแต่ก็บ่คือหมู่
ว่าไง ตึกไปยังไงก็บ่คือต้องสอนเอา
แม่นเพราะว่าเพิ่นเห็นเหี้ยตึกหลายมาหลายแล้ว
อืม ป้าพี่น้องเอาแหสอนเบิ่งกันน่ะติ
อ่า
ไปไปเก็บน้ำกันเบิ่งเฮา
เพิ่นได้ตัวใหญ่เพิ่นก็เห็น
เว้ย
เอาเขาต้องแตกต่างตัว
หลายแล้ว
เฮ็ดหยังสิบ่คือเพิ่น เฮ็ดคือเพิ่นบ่ได้พี่น้องไปไป
พูด
พุ่นน่ะถึงฮอดจอม
ไปไปไปพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องโอ้
ถึงฮอดจอมพุ่นน่ะ
ยสิขึ้นได้บ่บัดนี้กล้องกล้องสิขึ้นน้ำหมู่ได้บ่คือหมื่นแต่พี่น้องโอ้ย
เข้าเด้อ
เอาบัดนี้เอา เอาเราโอ้โหวางแต่นี่บ่ได้ตัวนี้มันสิไหลออก
ไปสั่นลงไป
เนี่ย โอ้ ส่วนจังสีมันพี่น้อง คืออยู่บัดนี้
ไปสั่นลงไปกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวลาบแท้ๆแล้วเฮา
โอ้พุ่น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 
เอาไปลาบ
ได้ลาบเด็กลาบได้ก้อย
พร้อมไปก้อยพร้อม
โอ้คือมดแดง
โอ้โอ้สิว่าสิลงมาได้นะพี่น้อง
ไปก้อยใส่หมดแดง
มาได้เฮ็ดจังได๋ลงนะพุ่น เออน่ะปลากระเดิดพุ่น แต่ตัวใหญ่ๆ
เอาอีกแล้ว
เอาตัว
คนละคนมันก็สิบ่กินดอกว่า
เอามันบ่มีมันแซ่บหมดหลายปุ๋ย
เอ้ยก้อยขึ้นใส่บดแดงแซ่บ
เฮ้ย
ว่าหมู่นี้เห็นปลากระเดือดเห็นทองคำ
เอาบ่ได้กินจักเที่ยเฮาก็แซ่บเด้อหลาย
อันยังเป็นนักกินโอ้นั่นนั่นนั่นเอาเนี่ยเอาขึ้น
อันนั้นยายา
บาดเดียวก็หลายเติบเลยเด้พี่น้องไป
หลายแล้ว พ่อหลาย
ไก่ไก่ไก่สิโอ้ยยายาตัวนึงนะตัวบักใหญ่เลยนั่นน่ะ
ปะเนี่ย ได้ย้อนแหเฮา ได้ย้อนใส่ล่ะใส่ล่ะ
ปล่อยเลยเนาะจอม
เอาแหส่วนอีกคือเก่าหรือพี่น้องบัดนี้เอา <laughs> ต้องคอยเด้งสันมือน ไอ้แห้งบ่ได้ ไปยายจับจอมไปท่า มันออกกวางๆตีแตะแตกแตกก่อน พูนมันกำลังออกมองเก่าพุ่นล่ะ
ขาก็ต้องไปเลย
อยู่กวางๆให้ไปให้มันสุดบัดนี้ ไปให้มันสุดเลย นี่พี่น้องบ่อนหยาบหยาบอยู่ ไปรอบสองบัดนี้ บัดนี้บ่มีโกน ไปให้มันสุดเลยเฮา
จับข้างล่างตึงเลย
อืม นี่ปลาใหญ่โดด
อืม
ขามบ่
เอารูปมันหมดแล้วละตัวนั่น
<laughs> มันออกมาเหมือดแล้วโกนนั่น
หามาอีก หามา
จับมาเร็วโอ้พุ่นอ่ะปลาซิวปลาพุ่นพุ่นอ่ะแม่มันสินปลาซิว มามามา พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
คือว่ามันหมด
มาเอาหมูเอาหมูใหม่สิ
ฮะ เอาหมูไหมเอาหมูมันถ่ายอยู่พี่ตีปลาซิวพี่น้องปลาซิวพุ่นอ่ะโดดลงลงอยู่
เดี๋ยวบ่อนจุกๆข้างหลัง
พุ่นอ่ะ หืม
จับข้างล่างจริง
จับตึงตึง ปาดปลาซิวโดดดงดงอยู่พุ่นพุ่นอ่ะพุ่นพุ่นอ่ะ เอา
โผล่อีหยังสันนี่
โผงปลานั่นล่ะ
ไปก็ได้แน่
มันลุ่นหวาดตีน้ำกันพี่น้อง เอามองนี่เพียงไรนี่ ไปเดี๋ยวปะ โอ้ย ตั้งงานหมื่น เป็นจังไหนฝาดนี่เฮา
ตอน
เอาเด็กขึ้นมาปะกัน เออ
โอ้สามตัวมึงขอจับเอาสามตัวเลยอยู่
เออ โอ้ยพุ่นพุ่นปลาเฉียงก็ได้ ปลาเฉียงนั่นนั่นนั่น ปลาเฉียงมาเห็นแล้ว ทั้งผุดสามตัว พี่น้อง
หลายอยู่
อ๋อ ไหนล่ะ
อุ้ยเหียจ่อย
โอ้มันหลุดมันหลุด ขึ้นมานี่โอ้วันนั้นเฮาอยู่พุ่น เอาไปจังไรล่ะบัดนี้พี่น้อง ก็ <laughs> เริ่มเบิ่งทางนี้เอาสิไปทางไหนเฮาขึ้นสอนขึ้นติ
มึงที่หลายแต่
สอนขึ้นขันสอนขึ้นอะ
ตอนขึ้นมันติเหลือทำเก่าบ่ล่ะ
ยัก <laughs> เอาลองเบิ่ง
มันเฮาบ่เก็บเอาก่อน
สอนกลับอีกรอบเด้อพี่น้อง วันนี้เพราะว่าคู่เฮาอยู่ฟังพี่ มันไปยากมายากเพราะว่าน้ำฟังมันมืนอู้ทางปลาซิวปุ้ยแต่แม่นผ่าแหล่เฮามานี่
สร้างแหล่ที่ดีนะ
โอ้ยบ่ต้องห่วง เฮาบ่ได้ผ่าแหล่มา พี่น้อง อืมตรงนี้สิมืนจักน้อยทางขึ้น ต้องคอย อ๋อ ขึ้นไป โอ้ย
อืม
เอา ตื่มกันอยู่ดอกพี่น้องมันนี่
หลายตัวเติบอยู่
หลายตัวอยู่โอ้ ปลาเข็งก็ได้ตัวหนึ่งได้เห็นเนาะหัน ในหันละ แต่ว่าสิได้เก็บอันนี่หลายเติบอยู่
แม่เราเห็น
ขิงเนี่ย
ปลาเข็งมันออกแล้วติ
เก็บใบอัน กฐินนรงค์
ขิงย่างอยู่
ปลาเข็งยังอยู่ในหันละ
เขาสอนทางผีร่องบุญ
เมียน
แห
ลองทางนี้น้ำเบิ่ง
เอาเอา
เก็บมาก่อนพี่น้อง ปลาเข็งพี่น้อง
ถึงอยู่ทางนอกเนี่ย
ติดที่ได้นี่เกือบออกแล้วนี่เนาะเกือบพอได้
ถึงอยู่ทางนอกพี่เด้
ปลาเข็งตัวเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งตามันเป็น
นี่ตัวหนึ่ง
<laughs> เอา นั่นเห็นบ่เขาก็สิพ่อ
พ่อก่อย
ก้อยพุ่นเด้นี่เอ
พ่อแล้วล่ะ
้ย
ทั้งตึกทั้งสอนทั้ง
เมียน
ตาก็
ปลาดางสอนทั้งวิ่งวันนี้ก็ทั้งอันแหสอน
<laughs> สุยางสุแนว เอา
จื้อว่าบัด
มันต้องมีแนวใดล่ะแม่เนาะเพราะว่า
แม่นเฮามาหาเฮาก็ต้อง
บ่ยอมแพ้ <laughs> บ่ยอมแพ้ต้องบ่มีแนวหนึ่งก็ต้องได้แนวหนึ่งล่ะ
ได้
แผนแรกว่าได้ต้อง
หา
ได้แนวเมียกินล่ะแหม
แผนสอง
หาวิธีเอาจนได้ล่ะ
แนวแซ่บมันก็หาหยังสิล่ะ
อืม ตัวสิมาได้พี่น้องพูน ลงมาจากเทิงพุ่น
นั่น ตาแก่ข่อยห้องน้ำยาว่าซั่น
<laughs> แขนพุ่นรถจอดทะเลอยู่พุ่นสิอันเอาเสียกได้บ่ปีนขึ้นไปนี่บ้าปุ๋ยอ่ะ
พูนไปขึ้นทางว่าไงจังหยังนี่ทางพูนแต่ว่ามันไกลแน่
<laughs> เด้ <laughs> ไปย่างไปขึ้นพุ่นละพี่น้องมาเนี่ยเอา
ข่อยก็ยังลงทางพุ่นล่ะ
เอาปล่อยพ่อกินไปเฮา
ข่อยก็เห็นยาลงก่อนข่อยก็เลยไปอยู่ข้างไกล
<laughs> ให้ยาล่องก่อนติให้ยาล่องก่อนโอ้พ่อก้อยแล้ว
งาน
มาปุ๋ยซ้ำนี่ก็พ่อก้อยแล้ว
หลายเติบละพุ่น
กินบ่หมดเลย
โอ้ยก้อยใส่หมดแดงแล้วก็ไปอูโอ้ย
แม่น
เสียบไปอย่างแล้วเนาะ
เขาฝากก่อนบ่เนี่ยฮะ
ปักก่อนตัว
หึ
เนาะ
ปักอืม
หัวเกล็ดหน่อยออกเนาะ
เขาสิปล่อยออกเป็นตัว
แม่น ก้อยเป็นโตก็ต้องขัวเจ็ดเอาฉี่มันออกก่อนนะ
บ่มันกินยากอันก้อยเป็นโตน่ะเราต้องฟักกันก้างมันมุน
ปักมุนๆติ
แม่นจ้ะ
เอาเฮ็ดจังไดจังเฮ็ดหอดเฮียนเฮาเกินเก็บนี่ซอยกันก่อนบัดนี้
เอา เอาตุ่มใส่อันนั้นโลดเอาไปห้อยไว้จ้ามันแห้งมันจั่งเอาออกง่าย
ไปแขวนติ ไปแขวนไว้แล้วจังจะเจ็บติ
แม่นเอาเอาละขอบคุณพี่น้องจ้ะ
บ่าวปุ๋ยขอบคุณ
ยังได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับรอบนึงครับพี่น้องที่มาสอนน้ำกันครับมื้อนี้ตุลักทุเลกหน่อยครับของเสียมีเสียพี่น้องอ่ะ
ตะบัดมาพุ่นล่ะ
คลิปนี้จะไปยักน้อยครับชิปหน้าครับมาใหม่โชคดีความสุขจะเก็บจะไก่จะจนครับลำด้วยสุขทุกคนครับสวัสดี
อย่ากินง่ายหลายมันกินบ่แซ่บ
สวัสดีจ้า
ครับ
กินหยังยากจั่งซี้ล่ะ
ตั้งแต่เปิดชิปพุ่นละพี่น้องมายากบ่ยากก็ได้
ทุลักทุเลตะบัดมาพุ่นพี่น้อง
ยากคัก
นี่ล่ะมื้อมันสิแซ่บ
หมดลูกข่อยยังบ่ดีอยู่
เออ
กิ่งลงหนีว่าคัน